ลุงใหญ่ก็ มา ติด ติดตามพี่ตูน ตอนนี้พี่ตูนวิ่งมาถนนตรงนี้แคบมาก แบบแคบแล้วมีตกน้ำได้ด้วยไม่รู้ลุงใหญ่จะไปรอดหรือเปล่าครับเพราะว่า ตรงนี้ มันอยู่ ระหว่างกุยบุรีกับสามร้อยยอดครับให้ดู ก็พี่ตูน กำลังยุ่งมากอยู่แถวๆประมาณ เอ่อ ตรงนี้เขาเรียกเอ่อ ครัวไทยครับครัวไทยมี เอ่อทหาร ตำรวจนำเยอะแยะเลยไม่รู้มากมาย ครับใหญ่ก็ พาเดิน มาถึงแล้วครับดีมาก มีบนรถ บริการครับ สวัสดีตูน สวัสดีตูน ก็ วิ่งตามกันใหญ่เลย ตูนบอกว่าลุงใหญ่เท่มาก เท่ตอนที่ มีผ้าขาวม้า สงสัยจะเป็นตอนที่มีผ้าขาวม้านี่แหละ ยอด อ่าโรงพยาบาลลาลี ร่วมสมทบด้วย มีน้องน้องวิ่งไม่ไหว ขาไม่ดี วิ่งก้นบิดบิด มี บวนใหญ่มาก ก็คงได้ติดตามกันไปจนถึงหัวหินนะครับเพราะว่า ลุงใหญ่ก็ ชอบอยู่แล้ว ตามไปถึงหัวหิน ขบวนยาว ยาวเหยียด ยาวมากเลย ลุงใหญ่มีเพื่อนแล้ว โอ้ ออกมาต้อนรับ กันใหญ่เลย ก็บอกแล้วไงว่า แต่มันมันห้ามไม่ได้เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นเป็นแบบ ทางทางมันเปลี่ยวทางไม่มีไม่มีบ้านคน ไม่ไม่มี ดูดิเป็นป่าเป็น ห่างๆเงี้ย คนก็ เป็นร้านอาหารเป็น ซุ้มขายของอะไรต่างๆก็ ออกมาต้อนรับ แล้วพี่ตูนไม่ต้องกลัว <laughs> เรื่องเรื่องเรื่องไม่หยุดไม่มีอ่ะ เมื่อไหร่แกก็หยุด เพราะแกเป็นคนใจดีอ่ะ ต่อให้ประกาศ ยังไงแกก็หยุด รู้ยังอะว่าที่ลุงใหญ่ซ้อม ที่ลุงใหญ่ซ้อมถ่ายถ่ายคลิปด้วยกัน ถ่ายมือเดียวเนี่ย ก็ลุงใหญ่ซ้อมไว้เพื่อพี่ตูน เดี๋ยว ลุงใหญ่ก็จะใส่หมวก แต่งตัวให้ดี ให้เขาตำหนิเราไม่ได้ แล้วลุงใหญ่ก็จะเดินทางตาม ตามพี่ตูนไปซึ่งเวลาเหลือเยอะมาก คือที่ลุงใหญ่ <coughs> ซ้อมขี่รถมือเดียวอ่ะ ต้องใช้กับรถที่มีเกียร์ในลักษณะ เกียร์ ที่ที่เบรกเท้าอ่ะถ้าเป็นรถเอ่อสายพานเบรกเท้าไม่ได้ไง เมื่อเบรกเท้าไม่ได้ก็ ขี่ยาก เบรกเท้าได้ขี่ง่าย ลุงใหญ่ก็ว่าจะแวะดู ที่ สุดยอดพี่ตูน สวัสดีตูน วิ่งไป ดูเวลาไป ก็ค่อนข้างคน คนน้อยเหมือนแกถือ ประมาณว่าสันโดษ ไปกันแบบ น้อยๆเรียบๆเงียบๆ ระหว่างเมธี ป้าแกชอบลุง จะ ยิ้ม มองลุงแบบ ด้วยสายตาที่ หยาดเยิ้ม แล้วก็หยดย้อย มองลุงได้ดีมาก ครับ โอ้คลิปนี้เอาแค่นี้พอครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดี๋ยวจะส่งแล้วครับ เป็นคลิปที่ถ่ายพี่ตูนคลิป แรกๆแถวบ้านนอกครับ